สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อมนะคะ ก่อนหน้านี้ทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าในผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นกันในท้องตลาดมีคำว่า จี ไอ อยู่ ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าคะว่าคำว่า จี ไอ มันคืออะไร วันนี้อาจารย์มีสาระน่ารู้ให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ ค่าดัชนีน้ำตาลนะคะ หรือว่าค่า Glycemic Index หรือ จี ไอ นะคะ ก็เป็นการจัดลำดับอาหารนะคะ ในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะ หลังจากที่เรารับประทานเข้าไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของเรามากน้อยเพียงใดนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่รับประทานอาหารที่มีค่า จี ไอ สูงนะคะก็จะเป็นสาเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานั้นนะคะ เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ส่วนใครรับประทานอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ เราก็จะพบว่ากลูโคสเนี่ยก็จะค่อยๆปล่อยเข้าไปในกระแสเลือดอย่างช้าๆ จึงเป็นสาเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆค่ะ
ค่าดัชนีน้ำตาลแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ มีค่าต่ำกว่า ห้าสิบห้า ได้แก่ผักใบต่างๆ และถั่วบางชนิด เช่น ถั่วเหลือง กลุ่มที่สอง ค่าดัชนีน้ำตาลปานกลาง มีค่าระหว่าง ห้าสิบหก ถึง หกสิบเก้า ได้แก่มะม่วง สับปะรด และมันหวาน กลุ่มสุดท้าย ค่าดัชนีน้ำตาลสูง มีค่ามากกว่า เจ็ดสิบ ได้แก่ ข้าว ข้าวเหนียว ขนมปัง และผลไม้ที่มีรสหวาน
จากที่อาจารย์นะคะได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะว่าอาหาร Low จี ไอ นะคะมีผลต่อในเรื่องของการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างช้าๆนะคะ ดังนั้นอาหารในกลุ่มของ Low จี ไอ นะคะจึงมีประโยชน์กับคนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่ต้องการรักษาสุขภาพ เช่นในกลุ่มของคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ ก็มีวิธีในการลดหลากหลายวิธีนะคะซึ่งอาหารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนั้นก็จะได้แก่กลุ่มข้าวหรือแป้งนะคะ จากงานวิจัยของอาจารย์นะคะ ได้มีการทดลองทำการลดค่าดัชนีน้ำตาล ซึ่งก็มีหลายวิธีนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นการให้ความร้อนนะคะ แล้วนำไปแช่เย็นนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์ได้ทดลองทำก็คือเป็นการใช้ความร้อนร่วมกับความชื้นค่ะ วิธีการที่อาจารย์ได้พูดไปนั้นนะคะ ก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติโครงสร้างของแป้งนะคะ ภายในซึ่งส่งผลต่อการทำให้มันย่อยช้าลงเองค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ จากงานวิจัยของอาจารย์คณะอุตสาหกรรมอาหารนะคะ เราก็มีการนำแป้ง Low GI มาใช้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างเช่นนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้า หรือขนมประเภทต่างๆ เช่น ขนมช่อม่วง ขนมทองม้วนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็มีขั้นตอนการทำขนมนะคะ โดยเอาแป้ง Low GI มาประยุกต์ใช้ ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือขนมดอกจอกค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำขนมดอกจอกจากแป้ง Low GI ส่วนผสมแป้ง Low GI หนึ่งส่วนสอง ถ้วย แป้งสาลี หนึ่ง ถ้วย แป้งข้าวเจ้า หนึ่งส่วนสอง ถ้วย และส่วนผสมตามนี้ ขั้นตอนแรกนำแป้งทั้งสามชนิดมาผสมและคนให้เข้ากันหลังจากนั้นใส่น้ำกะทิ น้ำปูนใส และไข่ คนให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลทราย เกลือ คนให้เข้ากันแล้วใส่งาดำหลังจากนั้นนำแป้งที่ได้ไปพักไว้ สามสิบ นาทีก่อนทอดให้นำพิมพ์จุ่มลงน้ำมัน ตั้งไฟร้อนปานกลาง เมื่อพิมพ์ร้อนแล้วให้นำพิมพ์จุ่มลงแป้ง สามส่วนสี่ ของพิมพ์ หากแป้งไม่ติดพิมพ์ขึ้นมาแสดงว่าพิมพ์ยังร้อนไม่พอนำลงทอดในน้ำมัน แช่พิมพ์ไว้สักครู่ หลังจากนั้นเขย่าพิมพ์เล็กน้อยทอดต่อจนสุกเป็นสีเหลืองทองตักขึ้นวางบนถ้วยตะไลคว่ำเพื่อให้ดอกจอกบานออก พักให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นเราก็จะได้ขนมดอกจอก
สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามหรืออยากจะพัฒนาแป้ง Low GI สามารถติดต่อมาได้ที่คณะอุตสาหกรรมอาหารสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือติดตามคลิปวิดีโอความรู้ต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage ขายอย่างไรให้รวยโคตร by KMITL และช่องทางอื่นๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย